ครับผมสวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าววุฒิลูกอีสานพากิน V2 ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปซอยอุดหนุนขนม คุณตาเพิ่นได้ถีบสามล้อมาขายนะครับเนาะ เดี๋ยวสิซอยเหมาเพิ่นครับผม ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ เมื่อกี้ 70 บาทใช่ไหมครับ เอ้ย 70 หรือ 80 เอามาหมดเลยก็ได้
ปลาถือก่อน
ครับ
แล้วเท่าไหร่
มัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 70 บาท
ครับ
ครับผม หมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วครับ
ครับผม ผมให้ไป 100 เลยครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ป๋าเบียร์ร่ำรวยครับ
ครับผม
โชคดี ถูกหวยรางวัลที่ 1 ครับขอบคุณครับ
ครับผม เดี๋ยววันนั้นมาก็อุดหนุนลอตเตอรี่ไปสามใบ
โดนไหม
ได้ใบหนึ่ง
วันนี้เลย
ครับผม ได้ 99 ครับ
ครับ นี่แหละคน
ครับผม
คนดวงสมพงษ์กัน เดี๋ยววันหน้าเบี้ยวให้อีก
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ บ๊ายบายครับ ครับ ครับ ไปไป
ครับผม รถมาอยู่ไหนวะ เอากินนี่แล้ว